เอ็เรื่องเนี้วะเอ็ดโผไม่ดีโอ้มันเมื่อกี้เอ็ดเอ็ดีไม่ได้โดนแบนหรอเล่นปอโดนอะไรบ้าเอ็โดนละโดนโมนี่เมื่อกี้เข้าไปอ่ะมันถามกูกินเข้าไปได้เหรอใช่หรอมันไม่ถามกูกินข้าวยังกูบอกกินแล้วมันด่ากูมันมันมัเสียตะโกนใส่กูใหญ่กูผิดอะไรนี่มันมันมันทำยังไงล่ะ ไอพียมันเดินแรงจัดเลยเนาะทำไมอ่ะม like oc hey hey. ันทำไมมึงมันทำไมมันถามผมว่ากินข้าวยังแบบเสียงดัๆผมตอบกินแล้วมันกินด่งใส่ผมเต็มไปหมดเลยงงเลยฮัลโหลทำอะไรกันอ่ะไอดาไฮว่าไี่ใช่ดาไฮมึงเข้าไปมึงเข้าไปหามันในแอร์ดิแล้วมึงเอาแล้วกับมันดีให้มันพต่อเขาบอกอยากลั่นดีเกตพี่ต่อเขาบอกอยากลั่านนะเขาบอกอย่างเงี้ยมันบอกอยากลั่นนะเออมาเดียเข้าเข้าเข้าไปเข้าไปเขารู้ตอนนี้เราไม่พอไปพี่เที่มันตะโกนใส่หูกูได้ไอเหี้ยงงเลย ไอเด็กมัแตกไอเนี่ยคนมันแตกแต่ไม่ไเข้าไปเลยไม่ได้เข้าไปเลยด้วยกันปะมึงเข้าไปดีมึงเข้าไปดีเข้าไปดีเข้าไปแล้วเพื่อนจะมึงไปหุ่นแตกมึงเห็นบ้านมันมึงเห็นบ้านมันมันหมดเลยกูบอกให้ไอมี่มาไปตัวเปิดวงไฟไปไม่มีสะพานเลยเฮี้ยไปเดี๋ยวปมีนนั่นมันพี่เก๊ดจัดไะนอ๋อหมอกที่ไตกอะไรแม่ก็ไม่รู้อะสี่สิบคนเต็มเลยเหรอไอเหี้ยมันอยู่ครบเลย

พวกมึงไม่มาเหรอวันนี้อะไรนะมไม่มาเหรอวันนี้ไม่ไม่เคลียร์เลือธุรอยู่ยุ่เล่นไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเนี่ยรไหนปไปเอจริงนะน้บดีวายจด

โยเอ้มันเป็นดาราปะเข้าไปอ่ะแบบดังเลยอ่ะคนดังอ่ะกูรู้สึกดังเลยอ่ะมันเป็นดาราเลยสัตว์เดี๋ยวรอเวลามึงถามอะไรมึงก็ตอบมันบ้างเลยไม่ยเดี๋ยวมันเหงาไอ้เหี้ยเฮ้ยตอบก็ไม่ชอบไม่ตอบก็ไม่ชอบไอ้เหี้ยเจ้าไงวะเ้ยดีดีดีกูไม่ด่ากลับไปพอดีกูมาน้อยเฮ้ยกูไม่อยากด่ากลับไป กูไม่ด่าดนอะปล่าดิครับสวัสดีครับด่าแล้วเดินเดี๋ยว 2m ไม่มัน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 พัดอะไรนะไอ้เหี้ยห่วยควายไล่แล้วไม่ไปพร้อมพูดไอ้เลมงเงี้ยไม่มันจะไล่เพื่อนมันทำไมอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ตอนตอนตอนนี้ไปไปช่วงจ็กแคปไหนได้วปะยังไงเนี่ยิปโดนหนาไปเนี่ยยังไงเนี่ยไปช่วงจ็อกแคปปะไปโดนหนาไอ้ฟิกโดนหนา มันไม่มันเล่ามามันเล่ามันเล่ามันฟอร์อมด่าเพื่อนตัวเองแต่มันมันก็รู้รู้ๆอยู่อะจริงๆจริงๆ,ๆป่าป่าป่า,ปา,ปาอันนี้ใครวะเนะี่ยพี่ไว้ป่ะอะไรชวนในพวกไอ้ไอ้ไลท์อะเดี๋ยวมันเข้ามาพี่เออเรียกเข้ามาเนี่ยเรียกเข้ามาให้หมดเดี๋ยวป่ะอะไรปะอะไรปะ ไอ้ได้ขึ้นคนนั้นแจ็คพอต